ค่ะโอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ได้ชุดการแสดงสดใสสดใสนะคะ จากท่านแม่ๆต้องบอกค่ะว่าวันนี้
นำกันแต่ยาบ่เจือลอให้สู้มาบ่จะซื้อต้องมามัน สาวบันนี้โอ้ยสาวไม่ดีแม่จัน สาวบันนี้โอ้ยสาวไม่ดีแม่จันแต่ต้องบุรีนี่นะบ่หันมาแลเลียว แต่ยาบ่เจือลอให้สู้มาบ่จิมาหาคนเดียว สาวเราจิบ่เสอเจอยุงพวงยันพวงมุงก็จิบ่ยุงบ่เกี่ยว ถ้าอดรอจิบ่กอดบ่เกี่ยว
ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ได้ชุดการแสดงสดใสสดใสนะคะ จากท่านแม่ๆต้องบอกค่ะว่าวันนี้ ค่ะ โอ้โห ต้องบอก ถ่ายรูปนึงนะคะ ค่ะคุณสมศักดิ์ค่ะธีรภาพสกุลวงศ์ค่ะ ประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมนะคะ มอบของที่ระลึกค่ะ ให้กับท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ท่านอาจารย์ สมหมายจันทร์ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะทาง ท่านประสิทธิ์นะคะ คุณวรินทร์พิจักรค่ะ แล้วก็
แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยค่ะดิฉันเองก็ ต้องเรียนให้ท่านทราบว่าเราเองเนี่ยมีความตั้งใจนะคะคณะกรรมการทุกคนมีความตั้งใจมากในการที่จะทำกิจกรรมตรงนี้ให้เกิดการขับเคลื่อนขึ้นมา แล้วก็อยากจะเรียนว่า สิ่งหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้ มีการประชาสัมพันธ์นะคะการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เป็นการที่เราจะมอบรายได้ส่วนหนึ่งนะคะรายได้ส่วนหนึ่งซึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะมอบให้กับ ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ซึ่งตอนนี้มีท่านประธานเล็กนะคะซึ่งเป็นประธานของ SME ไทยของอำเภอ บางเลนก็อยู่ณที่นี้แล้วแล้วก็ได้เรียนท่านแล้วแล้วก็ได้เรียนกับทางท่านนายอำเภอและทางท่านปลัดเองว่า
ชมรมค่ะ ถัดมาค่ะดิฉันนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านผอ.กันตพงศ์นะคะ ธนเนืองโรจน์ค่ะ ท่านนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะคะ หรือว่าสทททค่ะ ให้กล่าวถึงภาพรวมนะคะ การท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมค่ะ และการส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองรองค่ะ
ครับสวัสดีท่านประธาน สนามกอล์ฟไดนาสตี้นะครับ แล้วก็ พี่หน่องนะครับจาก ประธาน FE พี่จิ๋มนะครับ เจ้านายผมเองแล้วก็พี่แอล นะฮะพี่วรางคมานะครับ ที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ ท่านผู้เกียรติทุกท่านพี่ฟักมาด้วยนะครับพี่ฟัก
สนามกอล์ฟไดนาสตี้นะครับที่เคารพและรักอย่างสูงนะครับ ท่านเป็นปูชนียบุคคลนะครับ เมื่อสักครู่ได้คุยกันนะพื้นที่ตรงนี้ถึง 2,000 ไร่นะปรบมือให้หน่อยครับ ผมตะลึงมากใน บรรยากาศนะครับ แล้วก็กลับเรียนนะพี่จิ๋มนะครับท่านประธานชมรม กีฬาและท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพนะครับของจังหวัดนครปฐมเราทำอยู่หลายมิติมากนะครับ ตอนนี้คือทั่วประเทศเนี่ยมีถึง3 ล้านกว่ารายนะครับ แล้วก็สร้างงานผมว่าหลาย หมื่นล้านแสนล้านเลยนะครับ เมื่อสักครู่ก็คุยกับท่านประธานอีกนะท่านก็ห่วงใย SME นะครับ เพราะว่า SME คือฐานหลัก ท่านประธานทั้ง 7 อำเภอนะครับ ทีนี้จะมีประธานตำบลนะครับ หรืออนาคตจะมีประธานหมู่บ้านด้วยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับ เราคุ้นเคยกันมาก แล้วก็มีความเข้มแข็งนะพี่ๆสื่อมวลชนก็เป็นกำลังหลักในการที่จะสนับสนุนนะครับ SME เล็กๆของเรานะให้เติบโตต่อไปก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้งานการจัดงานกีฬากอล์ฟนะครับ ที่สนามกอล์ฟไดนาสตี้แห่งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็จัดครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
จำจังหวัดนครปฐมก็ดีนะ ก่อนอื่นผมนายประสิทธิ์ภักดีพนิพงศ์ ประธานสนามกอล์ฟไดนาสตี้กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับ มีความยินดีนะครับที่ท่านเลือกสนามกอล์ฟไดนาสตี้กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับเพื่อมา แข่งขันกีฬาในเป็นการประเดิมอันดับแรกของ สมาคม ผมขอสนับสนุนและให้กำลังใจกับ ประธาน SME ก็ดีหรือประธานอื่นๆก็ดีหรือว่า ประธานหมู่บ้านนะครับ แล้วก็รวมทั้ง คณะ นักรำไทยทรงดำที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบางเลนก็ดีนะครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับ ผมทราบมาว่าทาง คณะรำไทยทรงรำเนี่ยได้ฝึกกันเป็นเดือนๆกว่าจะมีวันนี้ขึ้นมา ก็ขอขอบคุณ ผู้สื่อข่าวทุกท่านและรวมทั้งทีวีทุกช่องนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ผมอยากจะกล่าวถึง SME นะครับ SME ของประเทศเนี่ยนะเป็นเสาหลักจริงๆนะครับของประเทศเราเนี่ยผมจะพูดให้ท่านฟังนะว่ามี7เขตจังหวัดที่ติดกัน 1 กาญจนบุรี 2 ราชบุรี 3 เพชรบุรี 4 สุพรรณบุรี ชัยนาททั้งหมด 6-7 จังหวัดเนี่ย 6-7 จังหวัดนี้นะท่านมองไปนะแล้วคิดไปนะครับ เป็นที่ว่างเนี่ยมากเหลือเกินกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเวลานี้หันไปทางไหนไม่ได้
ได้หมด
เขาต้องหันมาทางนี้
อันนี้ปกติเฉยๆวิดีโอถ่าย
20 ล้านคนที่กรุงเทพเนี่ยจะถ่ายโอนมาแถบนี้ก็ยังไม่เต็มนะฮะ20
เฉย
ล้านคนมาภาคนี้ก็ยังไม่เต็ม
จริงอารมณ์ก็ต้องกางทางนู้นคนนั้นนะ
แต่ว่า ทางการทราบหรือไม่นะครับ
รู้ว่า เวลา 4 โมงมันแดด
ที่
ไม่คนจัดสถานที่อะ
ได้วางผังเมืองนะครับ
ต้องดู
การขยายผังเมืองโดยธรรมชาติเนี่ยความจริงนั่นผมก็เป็นเป้าหลักนะครับ
ทิศทางใช่ว่าเออ ช่วงนี้แดดมันตรงไหนโอ้คนนั่ง
สาธารณูปโภคก็ดีสนามบินก็ดี
นั่งรับแดด
มอเตอร์เวย์ก็ดีผมกราบเรียนท่านว่า
ใช่
หรือว่าเขา
สมัยผมเป็นสสนะมอเตอร์เวย์
อยากได้อยู่แล้วหรือเปล่าภาพสวย
ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดัน
ไม่คือเขามา
แต่
ให้เกิด
นี่ตอนเช้า
ทรมาน
มอเตอร์เวย์ตรงนี้ขึ้นมานะครับใน
มันได้ไงช่วงเช้าอะแดดมันกำลังมันไม่ร้อนแล้วมันก็ไอ้นี่ได้แต่พอเนี้ย 10 โมงอย่างเงี้ยโอ้โห
ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะฮะ โดยผลักดันและก็ต่อสู้ในสภาโดย
สงสาร
ใช่
ทั้งงบประมาณมา6-7ก็ยินดีแต่ความร้อนด้วยความดีใจนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านแล้วก็ขอต้อนรับนักกอล์ฟ
แข่งขันอะไรนะกอล์ฟอะไรนะ
แล้วผมจะแถมนิดนึงคือว่า
การแข่งขัน
ผมสร้างสนามกอล์ฟนี้มาเป็นสนาม World Championship ระดับโลกนะฮะ ที่สามารถที่จะ เป็นสนามที่เชิดชูจังหวัดนครปฐมให้ไปสู่ ทั่วโลกได้วันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมกราบเรียนพี่น้องทั้งหลายว่าเราได้จัดแข่งขัน กอล์ฟแมนยูและลิเวอร์พูลนะฮะ ที่เป็นนักฟุตบอลนะครับมาแข่งขันที่ไดนาสตี้นะครับผมก็ดีใจแล้วก็ นำข่าวนี้มาบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า
มายังไงบ้างครับ
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นั่นนะคะก็คงเกิดจากการที่สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมนะคะแล้วก็กลุ่มของพวกเราเองนะในฐานะคณะกรรมการเนี่ยได้มีการประชุมกันว่าอยากให้เกิดการขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวให้ถึงชุมชนในพื้นที่จริงๆนะคะก็เลยเป็นที่มาของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยด้วยเพื่อที่จะได้มาร่วมมือกันในการผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็กระจายเม็ดเงินสู่ พื้นที่อย่างสมบูรณ์ในทั้งหมด 7 อำเภอค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับในเบื้องต้นมีผู้สนใจร่วมสมัครมั่งกี่คนแล้ว
ตอนนี้มีสมัครมาแล้วนะคะประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7 ก๊วนซึ่งเราต้องการเพียงแค่100 ท่านหรือ120 ท่านก็คือประมาณสัก 24 หรือ 25 ก๊วนค่ะตอนนี้ก็ถือว่า เราเพิ่งเริ่มต้นนะคะก็ฝากท่านสื่อมวลชนช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะคะ
ครับจุดเด่นของสนามนี้พอจะเล่าได้เพราะมีอะไรโดดเด่นมากครับ
ค่ะ สนามกอล์ฟที่นี่เป็นสนามกอล์ฟที่ถือว่าเป็นสนามที่ไม่ได้ไกลกรุงเทพนะคะเพราะว่าสนามที่นี่อยู่ตรง มาจากกรุงเทพแถวแจ้งวัฒนะก็แค่ชั่วโมงเศษๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ทราบว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทางลิเวอร์พูลเองนะคะเขาก็เลือกที่นี่เพื่อที่จะมาออกรอบเหมือนกันแล้วก็เป็นที่เลื่องลือแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของ กรีนนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟร์เวย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากนะคะแล้วก็เป็นสนามที่มีการออกแบบมา อย่างสวยงามนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
ในส่วนของ SME ล่ะครับ ถ้าในงานจัดงานแบบนี้เราจะส่งเสริมให้ SME เป็นยังไงบ้างครับกับของนครปฐมครับ
ครับ ในส่วนของ SME ของจังหวัดเรานะก็เชื่อมโยงไปส่วนของภาคกลางด้วยนะครับ อันนี้เป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยนะต้องขอขอบคุณทางชมรมกีฬาและการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพด้วย เนื่องจากว่า SME ตอนนี้เราต้องการผู้สนับสนุนนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในการท่องเที่ยวเพื่อให้คนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับใน SME กลุ่ม ซึ่งตรงนี้นครปฐมเองก็มีอาหารนะครับ มีสินค้าแปรรูปต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยข้าวหมูแดงนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเรามีเยอะแยะมากมายนะครับไอ้ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคาเฟ่นะครับ เรามีชมรม เรามีผู้ประกอบการที่เกี่ยวเนื่องกับทางท่องเที่ยวคือชมรมคาเฟ่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกำลังเสริมในการที่ท่านนักกอล์ฟนะครับ หรือนักกีฬานะครับที่จะมาพักผ่อนนะครับ มาเชื่อมโยง connection กันนะครับ ไม่ได้มาตีกอล์ฟอย่างเดียวนะ มาสนับสนุน SME นะครับ มาเชื่อมโยง connection เพื่อสร้างนะครับ สร้างสิ่งใหม่ๆนะครับ ให้กับวงการต่างๆ แล้วก็ SME เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมกันนะครับ ต้องขอบคุณชมรมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะชมรมกีฬาและการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ จังหวัดนครปฐม โครงการตัวนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ ถือว่าสำเร็จ ในการขยายโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวที่ ท่านประธานสนามกอล์ฟกล่าวว่า
อืม
กรุงเทพอยู่แค่คืบ งั้นว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องกอล์ฟเรื่องเดียว งั้นทุกภาคส่วนนะครับของการขับเคลื่อนการเที่ยวในทั้งนครปฐมทั้ง7อำเภอเนี้ย ผมคิดว่าทางจังหวัดนครปฐมเอง ทางท่านประธาน ME แล้วก็ ส่วนที่เกี่ยวข้อง stakeholder 13 ภาคส่วนเนี่ย จะหาทางคุยกันยังไงในการเป็นเจ้าบ้าน ทำยังไงให้นครปฐมเป็นห้องรับแขก ของกลุ่มนักท่องเที่ยวและกลุ่มเป้าหมายทั่วๆไปที่จะ ได้ขยายโอกาสให้จังหวัดนครปฐมจะได้รับรู้เรื่องราว แล้วก็ผมเอง ก็ได้สดับรับฟังมาตลอด ตอนแรกพี่จิ๋มเจ้านายผมก็พูดแล้วก็จริงๆยังนึกไม่ออก เพราะตัวเองตีกอล์ฟไม่เป็น แต่เรามาเห็นเอ๊ะ
อืม
ขยับเอ๊ะมีแนวร่วมคือทุกอย่างมันต้องผ่านเพื่อนร่วมทาง แล้วก็ เรามอง ทางพี่จิ๋มไปได้5ด้านแล้ว นะหนึ่งเพื่อนร่วมทางพี่จิ๋มได้ละสองสร้างกิจกรรมเอ๊ะพี่จิ๋มสร้างกิจกรรมเหมือนพี่หน่องสร้างกิจกรรมสามก็บอกให้นำเสนอสิ่งที่มีสี่
ต่างแล้ว
รู้ทุกท่านที่ทำที่ผ่านมาเนี่ยเอาหัวใจมาทำเดี๋ยวมันดีมันเด่นมันดังเองห้าสารและผูกสัมพันธ์ อันนี้หัวข้อสำคัญ ภายในจังหวัดตัวเองและภายนอกจังหวัดเองผมมั่นใจว่าแค่5ด้านนี้ก็ กินรวบนะฮะก็ในนามของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย ก็ได้เล็งเห็น มานานแล้วล่ะนะครับไม่ใช่เพิ่งคิดแต่ที่ผ่านมาโอกาสของเรามันอดีต 3-4 ปีที่ผ่านมา เราไม่ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ และที่ทำกันอยู่ทุกวันก็ขับเคลื่อนกันด้วยตัวเองจนทุกวันนี้แล้วก็ สิ่งที่ผมเห็นที่จะ ระบบล้อรางเรือบินเนี่ย ระบบรางที่จะเอา ขนนักเที่ยวมาได้มากที่สุดแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้ ทางสมาคมเข้าไป สามารถจองในวันธรรมดาได้เพราะที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ ไม่ถึงชาวบ้านนะไม่ถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปเปิดแค่2 นาที3 นาที5 นาทีเต็มหมดโรยัลบลอสซัมกับอะไรนะเกียร์ฮะก็เลยตอนนี้ ทางการรถไฟก็ใช้วันธรรมดาเอามาส่งเสริมนักเที่ยวอีกตลาดหนึ่งด้วยนะฮะไม่ต้องไปรอเฉพาะเสาร์อาทิตย์ขี่คอกันจองมันก็เสียโอกาสทำให้ประเทศชาติเสียโอกาสต้องขอบคุณการ
จริงแล้วงานของการแข่งขันกีฬากอล์ฟนะคะก็จะมีวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะคะเป็นการช็อตกันตอนเที่ยงครึ่งนะคะสำหรับนักกอล์ฟก็คือ 5 ท่าน 5 ท่านเรา ช่วยกันสนับสนุนนะคะส่งเสริมรายได้กระจายในพื้นที่เนี่ยแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเองรายการนี้ก็จะมีตั้งแต่ค่ากรีนฟรีค่าแคดดี้ค่ารถกอล์ฟนะคะแล้วก็อาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าตลอดจนกระทั่งมีกิจกรรมมีของรางวัลมากมายนะคะและทางสนามกอล์ฟเองก็มอบหลายอย่างในส่วนของการท่องเที่ยวเองเราก็มีอะไรต่างๆหลายๆอย่างให้นะคะซึ่งวันนั้นเนี่ย คุ้มมากนะคะพ่อเป็นครอบครัวนะคะพ่อมาตีกอล์ฟแม่ก็สามารถพาลูกนะคะไปท่องเที่ยวในอำเภอบางเลนนี่ได้ทั้งหมดเลยเพราะอำเภอบางเลนมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะอันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะท่านเองก็จะได้ ของดีๆกลับไปทั้งหมดอะค่ะขอบพระคุณค่ะ
พี่ขอนิดนึงค่ะ
ว่านอกจากการแข่งขันกอล์ฟเนี่ยเป็นครั้งที่1ของชมรมเราแล้วเนี่ยนะคะโดยมี SME โดยมีสทรทเป็นผู้ดูแลแล้วก็คอย support คอยดูแลพวกเราอยู่เนี่ยนะคะก็ยังมีท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมด้วยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ใช่แค่กีฬากอล์ฟครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะเรามีแผนว่าเราเนี่ยจะเตรียมการทั้งหมด 7 อำเภอนะคะเนี่ยอำเภอที่1อำเภอที่2ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นการแข่งขันกอล์ฟเราอาจจะเป็นกีฬาอื่นเช่นเป็นเรื่องของแรลลี่เป็นเรื่องของจักรยานแข่ง
ของ
อะไรต่างๆที่ให้เกิดขึ้นแข่งเรือแข่งอะไรริมแม่น้ำท่าจีนของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็
เรือบ้างเรือ
โอกาสหน้าค่ะอีก6อำเภอก็จะตามมาติดๆนะคะค่ะ
ในขอนิดนึงนะครับในส่วนของ SME เองนะก็ได้เชื่อมโยงกับภาครัฐนะครับที่เป็นท่านระดับพ่อเมืองนะแล้วก็เราได้เสนอนะครับนำเสนอแนวคิดของการสร้างแลนด์มาร์คนะครับใหม่ๆ อย่างที่พี่จิบว่าคือ7อำเภอเนี่ย คือตอนนี้มีแลนด์มาร์คคือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับพระราชวังสนามจันทร์หรือว่าหลวงพ่อวัดต่างๆ ที่โด่งดังเกจิอาจารย์นะฮะตอนนี้ทาง SME ของเราเองหรือร่วมกับชมรมและสมาคมสททเองเนี่ยเราอยากทำในเรื่องของแลนด์มาร์ค ทั้ง 7 อำเภอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบางเลนนครชัยศรีนะครับพุทธมณฑลสามพราน นะครับต่างๆเนี่ยเราจะมุ่งเน้นนะครับให้เกิดแลนด์มาร์คใหม่ๆนะอันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเพื่อให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยว เมื่อเรามีแลนด์มาร์คแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวก็จะมานะครับผู้คนพักค้างก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ คือเหมือนเช็คอินนะครับแล้วก็ SME เองเราก็จะได้ขายสินค้าและบริการนะครับในทุกๆส่วนเนี่ยได้เติบโตต่อไปนะครับ